ตูนทุกท่านนะคะ วันนี้ทางโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะ มีข่าวที่จะได้แจ้งกับผู้ที่มีความห่วงใยคุณตูนนะคะ เนื่องจากเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ธันวาคม เราได้รับแจ้งจากคุณตูนนะคะ ว่าคุณตูนมีอาการปวดหลังค่อนข้างเยอะนะคะ หลังตรงกลางด้านบนนะคะ ตรงตรงบริเวณคอด้านหลังนะคะ แล้วก็ร้าวมาที่แขนด้านซ้าย มีอาการชาค่ะ แล้วก็มีอาการที่นิ้วทั้งห้านิ้วนะคะ มีอาการอ่อนแรงร่วมด้วยค่ะ ซึ่งคุณตูนตอนนั้นได้ไปพักผ่อนที่ภูเก็ตอยู่นะคะ แล้วก็มีอาการขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะเมื่อประมาณก่อนวันที่ สิบสาม สักช่วงประมาณวันที่ สิบ นะคะ สิบ ธันวามีอาการค่อนข้างเยอะ ก็เลยไปรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดภูเก็ตค่ะ ทางนู้นได้ให้คุณตูนได้พักผ่อนแล้วก็ฉีดยาแก้ปวดให้ แต่เนื่องจากว่าจากการที่นอนพักอยู่ประมาณ สองสาม วันนะคะ ก็ไม่ยังไม่สามารถที่จะหายปวด แล้วก็แขนซ้ายก็ยังอ่อนแรงทำให้คุณตูนนะคะ ซึ่งเป็นคนไข้ของเราอยู่เก่าแล้วค่ะ ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเนี่ยนะคะ ทางทีมงานและคุณตูนก็ได้ติดต่อมาว่าเอ่ออาจจะต้องขอย้ายกลับมาที่กรุงเทพค่ะ ทางโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าก็ได้รับตัวคุณตูนมาเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองกว่าๆนะคะ ของวันที่ สิบสาม ธันวาคมค่ะ ตอนนี้คุณตูนเนี่ยได้รับการพิจารณาจากแพทย์แล้วว่าเนื่องจากมีอาการปวดค่อนข้างเยอะ ก็เลยคิดว่าจะต้องให้คุณตูนนอนรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าต่อเนื่องอยู่ ซึ่งขณะนี้คุณตูนก็ยังนอนอยู่ที่ที่เรานะคะ จากการตรวจเบื้องต้นเนี่ยจาก เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ พบว่ามีหมอนรองกระดูกข้อที่เจ็ดกดทับเส้นประสาทนะคะ ซึ่งอาการนี้คุณตูนเคยเป็นมาครั้งหนึ่งแล้ว สมัยที่วิ่งเก้าคนละเก้าเมื่อสักประมาณเกือบสามปีที่แล้วหลายหลายคนคงจำได้นะคะ ที่วิ่งจากเบตงขึ้นมาที่เชียงรายนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอาการเป็นไม่มาก แล้วเราก็ได้ดูแลคุณตูนตั้งแต่เบตงถึงเชียงรายจนกระทั่งการวิ่งเนี่ยสำเร็จเรียบร้อย แต่ตอนนั้นเนี่ยเมื่อช่วงใกล้ๆวันที่จะจบเนี่ยคุณตูนเริ่มมีอาการเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ได้ดูแลจนอาการหายไปละ ตอนนั้นก็พบว่ามีหมอนรองกระดูกเสื่อมเล็กน้อยนิดๆหน่อยๆ ซึ่งก็ได้รับการรักษาตามอาการแล้วก็หายไป ขณะนี้ที่มาที่พระมงกุฎนะคะ เราก็ได้ได้เห็นภาพ เอ็ม อาร์ ไอ ซึ่งได้ได้ภาพ เอ็ม อาร์ ไอ เดี๋ยวคุณหมอประวินคงได้แสดงให้ให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะว่าเออจากเดิมเนี่ยซึ่งมันเสื่อมนิดๆหน่อยๆไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทำให้มีอาการมากขึ้นนะคะ แต่เนื่องจากทีมแพทย์ของเรานะคะ ซึ่งเป็นแพทย์กองออร์โธปิดิก แล้วก็ศัลยกรรม โรคโรคประสาทนะคะซึ่งเรามีทีมแพทย์อยู่ ทั้งทีมรวมทั้งทางด้านกายภาพฟื้นฟูและทางด้านคลินิกระงับปวดคือวิสัญญีแพทย์ของเราเนี่ยก็ได้ตั้งทีมแพทย์ดูแลคุณตูนให้ทุกท่านได้มีความสบายใจนะคะ เดี๋ยวยังไงรายละเอียดท่านอาจารย์ทิพชาติผอ.กอง ออร์โธปิดิกนะคะรวมทั้งอาจารย์ประวินที่ดูแลคุณตูนคุณตูนโดยเฉพาะนะคะก็เดี๋ยวเรียนเชิญให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะอาจารย์ทิพชาติค่ะ
ได้ ครับขอบคุณครับท่านรองครับก็ผมในฐานะของผู้อำนวยการกองออโต
ขอแป๊บนึงนะครับขอสลับ
สลับเก้าอี้
ไม่งั้นไม่งั้นเสียงไม่เข้าค่ะ
อ๋อ
ขยับมาก็ได้ค่ะขยับ
ได้ผมขยับไปใกล้ๆได้ไหมครับได้ครับ ปกติพูดเสียงดังนะฮะ นิดหนึ่งครับ
เดี๋ยวจะพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่โซเชียลได้ได้ยินไหมฮะพอได้นะฮะ
ได้ยินครับได้ยินไหม
ได้ครับครับก็ ขอบคุณท่านรองนะครับผมในหมอทิพชาตินะครับในฐานะผู้อำนวยการกองออร์โธปิดิกซึ่งได้รับมอบหมายจากทางโรงพยาบาลนะครับให้ ดูแลคุณตูนนะครับในครั้งนี้ ขออนุญาตเรียนให้ท่านสื่อมวลชนทราบว่าเราเนี่ยดูแลโดยเป็นทีมงานนะครับคือไม่ใช่กองออร์โธปิดิกที่อย่างเดียวเราก็จะทำงานร่วมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะใช้ แพทย์ทางด้านกระดูกสันหลังโดยเฉพาะยิ่งกระดูกสันหลังส่วนคอนะตอนนี้คุณตูนมีปัญหาที่บริเวณ อย่างที่ท่านรองกล้าแจ้งไปแล้วคือเป็นกระดูกสันหลังส่วนคอซี่ที่เจ็ดนะครับนะฮะแล้วก็ข้อที่หกด้วยนะครับอันนี้เราก็จะมีทีมงานด้านกระดูกสันหลังโดยเฉพาะซึ่งจะเป็นคณะแพทย์นะครับรวมทั้งกายภาพบำบัดอันนี้ซึ่งผมขออนุญาตให้ ความยืนยันนะฮะกับทุกท่านว่าทางเราเนี่ยจะพยายามรักษาดูแลคุณตูนที่ดีที่สุดนะครับนะฮะซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวขออนุญาตโชว์ทางด้านให้คุณอาจารย์ประวินซึ่งจะเป็น ทีมที่ดูแลนะคุณตูนได้ช่วย อธิบายในรายละเอียดต่อไปนะครับผม เชิญอาจารย์ประวินครับ
ครับขอบขอบคุณท่านรองแล้วก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการกองนะครับ ผมขออนุญาตพูดในฐานะเป็นตัวแทนของทีมแพทย์ผู้ดูแลคุณตูนนะครับก็ตั้งแต่มีอาการล่าสุดประมาณสี่วันที่ผ่านมานะครับแล้วก็จนกระทั่งมานอนที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเมื่อวันที่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ก็หลังจากที่ได้ทำการตรวจร่างกายซักประวัตินะครับแล้วก็ ตรวจภาพเอ็กซเรย์แล้วก็ดู เอ็ม อาร์ ไอ หรือว่าภาพเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับเพิ่มเติมนะครับเราก็พบว่า ปัญหาของคุณตูนนะครับที่ทำให้ นิ้วมือนะครับข้างซ้ายมีอาการอ่อนแรงลงนะครับจากการตรวจร่างกาย มีอาการอ่อนแรงลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับร่วมกับมีอาการชาบริเวณมือนะครับซึ่งจากภาพ เอ็ม อาร์ ไอ เราก็พบว่ามีหมอน รองกระดูกต้นคอ ข้อที่ ซี หก ซี เจ็ด และก็ข้อที่ ซี เจ็ด ที หนึ่ง นะครับก็คือมีหมอนรองกระดูกต้นคอ เบียดโดนเส้นประสาทโดยเฉพาะบริเวณข้างซ้ายนะครับอยู่สองข้อนะครับซึ่งเป็นสาเหตุทำให้มือของคุณตูนเนี่ยอ่อน อ่อน อ่อนกำลังลงนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ผมแล้วก็ทางทีมคุณหมอศัลยกรรมโรคระบบประสาท แล้วก็ ทางทีมคุณหมอกายภาพบำบัดนะครับ รวมทั้งท่านรองแล้วก็ท่านผู้อำนวยการกองนะครับเราได้ประชุมกันนะครับแล้วก็ได้มี ความเห็นนะครับให้คุณตูนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับเนื่องจากว่าต้องรอให้การอักเสบของหมอนตรงนี้ลดลงเสียก่อนนะครับโดยเบื้องต้นนะครับเราจะทำการรักษาโดยการ ให้ยาระงับการปวดลดอาการอักเสบแล้วก็ทำกายภาพบำบัดเป็นหลักนะครับโดยโดยที่จะติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะครับทุกๆวันนะครับเป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ครับอันนี้คือคือเป็นแผนการรักษาเบื้องต้นครับ
มีสงสัยอะไรถามได้นะครับ
ถือว่าวิกฤตมากไหมคะตอนเนี้ยค่ะ ถือว่าวิกฤตมาก สำหรับอาการที่มันเกิดขึ้น
เอ่อคำว่าวิกฤตคงไม่ถึงขั้นวิกฤตนะคะเพียงแต่ว่าโรคนี้จำเป็นต้องได้รับการพักนะคะโดยเฉพาะการขยับคอนะคะคือถ้ายังมีกิจกรรมที่ต้องขยับต้นคอบ่อยๆนะคะก็จะทำให้การอักเสบเนี่ยไม่ไม่หายไปเส้นประสาทที่โดนกดทับขณะนี้บวมอยู่นะคะก็จะทำให้เส้นประสาทไม่ยุบบวมก็จะมีอาการชาแล้วก็อ่อนแรงทำให้การรักษายากขึ้นถ้าไม่มีการงดกิจกรรมค่ะ
เบื้องต้นต้องใช้เวลารักษาและพักฟื้นนี่นานสักเท่าไหร่อะคะถึงจะสามารถใช้ออกไปทำงานหรือใช้ชีวิตปกติ
ค่ะในเบื้องต้นเนี่ยปกติเราจะค่อยๆเป็นทีละขั้นตอนก่อนนะคะก็คือการรักษาแบบไม่ผ่าตัดก่อนนะคะซึ่งขณะนี้ เราตั้งเป้าไว้ที่การ การดึงคอนะคะ ก็คือเขาเรียกว่า cervical traction นะคะดึงเพื่อให้มันมี space ไม่ไปกดทับ เส้นประสาทนะคะดึงดึงขึ้นมาหลายท่านก็คงมีประสบการณ์อันนี้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าได้ผลดีนะคะเราจะเห็นผลภายในสองสัปดาห์ ซึ่งอันนี้ก็จะหลีกเลี่ยงการผ่าตัด ไปได้นะคะแต่ถ้าสองสัปดาห์แล้วอาการเป็น มากขึ้นหรือว่าแม้กระทั่งเป็นเท่าเดิมไม่ดีขึ้นเนี่ย อาจจะต้องมีการคุยกันนะคะเพื่อจะเข้าไป ผ่าตัดอาจจะต้องพิจารณาร่วมกับผู้ป่วยด้วยนะคะ
ในกรณีที่มีการผ่าตัดนะคะอ่าก็จะต้องมีระยะเวลาในการรักษาตัวอีกนานเลยใช่ไหมคะกว่าจะมาอย่างที่บอกใช้ชีวิตได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะถ้ามีการผ่าตัดเนี่ยเราคงจะต้องอย่างน้อยเนี่ยต้องมีสองเดือนขึ้นไปนะคะ
และอย่างในเคสของพี่ตูนต้องถึงขั้นนั้นไหมครับหรือว่ายัง ไม่ถึง
คือตอนนี้เราก็ยังพยายามใช้วิธีไม่ผ่าตัดอยู่ก่อนนะคะถ้าโชคดีคุณตูนหายนะคะภายในสองสัปดาห์เราจะเห็นแล้วค่ะว่ามันมีการตอบสนองต่อการรักษาแบบไม่ผ่าตัดนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย การพักผ่อนเช่นงดการขยับคอมากๆหรือการที่ไปกระแทก มากๆเนี่ยยังไงก็ตามไม่ว่าจะวิธีไหนเนี่ยอย่างน้อยต้องใช้เวลาสองเดือนค่ะ
แล้วถ้าเป็นระยะยาวอะครับผมมันมีผลต่อการใช้ชีวิตไหมครับผม
ค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณหมอประวินได้อธิบายในผลระยะยาวหน่อยนะคะค่ะ
ถ้าพูดถึงสมมติว่าถ้าเรารักษานะครับด้วยการ ไม่ผ่าตัดนะครับคุณตูนแล้วผลการรักษาตอบสนองด้วยดีนะครับซึ่งซึ่งตามที่ผมได้นำเรียนไปว่าขอดูระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาพักนะครับอีกประมาณสองเดือนนะครับเพื่อทำให้ คออยู่นิ่งๆมากที่สุดนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าตรงนั้นหายเนี่ยก็สามารถที่จะกลับมามีชีวิตประจำวันได้ตามปกติ ครับผม
สาเหตุตรงนี้ค่ะที่ที่เกิดปัญหาตรงนี้ค่ะเกี่ยวข้องกับการวิ่งไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านั้นที่ภูเก็ตพี่ตูนไปวิ่งด้วยอะค่ะ
จริงๆแล้ว อาการหมอนรองกระดูกของคุณตูนเนี่ยมีมาตั้งแต่ประมาณ สี่ถึงห้า ปี ที่ผ่านมานะครับแต่ว่า ตอนนั้นอาการมีมีอาการปวดอยู่แต่ว่าครั้งครั้งนี้มีอาการปวดมากกว่าเดิมนะครับร่วมกับมีอาการที่อ่อนแรงเพิ่มขึ้นนะครับแต่สาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยจริงๆแล้ว ก็เกิดจากกิจกรรม อาจจะเกิดจากกิจกรรมชีวิตประจำวันนะครับหรือว่ากิจกรรมอะไรก็ตามที่มีการเรามีการใช้งานของกระดูกต้นคอมีการกระแทกก็มีโอกาสที่จะทำให้ มีอาการเพิ่มขึ้นได้ครับ
อันนี้ไม่ส่งผลกระทบกับเสียงร้องหรืออะไรใดๆก็ตามแต่ถูกต้องไหมของพี่ตูนเอง
เออเรื่องเสียงร้องอะนะคะอาจจะมีผลกระทบบ้างเพราะว่าลักษณะท่าทางในการร้องเพลงอะนะคะจำเป็นจะต้องมีท่าทางเป็นบุคลิกพิเศษของนักร้องแต่ละคนนะคะพอตอนนี้เนี่ยเราไม่อยากให้คุณตูนมีการขยับคอมากนะคะแม้กระทั่งอนาคต ไกลๆด้วยนะคะที่เคยขยับเยอะๆอย่างคงจะทราบคุณตูนเต็มที่กับทุกคอนเสิร์ตนะคะการที่ขยับค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็อยากจะให้คุณตูนถนอมตรงนี้ไว้นิดนึงเพราะนั้นสไตล์การร้องเพลงเนี่ยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนไปบ้างในอนาคตนะคะ
ก็คือห้ามโยกห้ามปีน
ไม่ถึง
ถึงขั้นนั้นไหมครับผม
คือคือไม่ไม่ถึงกับห้ามนะคะแต่ว่าเราคือถ้าเกิดทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีหลังจากสองเดือนนี้แล้วเนี่ยก็คงค่อยๆกายภาพคุณตูนพยายามให้กลับมาเหมือนเดิมมากที่สุดนะคะแต่ว่าถ้าที่มัน extreme ต้องใช้คำนี้นะคะมากๆเนี่ย ในอนาคตคงต้องต้องงดเพื่อถนอมไม่ให้มันกลับซ้ำอีกนะคะ
อย่างเราได้อธิบายตรงนี้ให้คนไข้ฟังแล้วคนไข้มี feedback ตอบกลับมายังไงบ้างครับผม
อ๋อเรื่องการที่ไม่ไม่การโยก extreme
หลังจากนี้ไปถ้าหายแล้วว่าเออ
คิดว่าคนไข้ยอมรับได้นะคะ แต่คุณตูนก็คือคุณตูนค่ะ หลายท่านคงทราบนะคะคุณตูนคุณตูนอนาคตคุณตูนก็เต็มที่อยู่แล้วค่ะแต่นี่เป็นหน้าที่ของแพทย์ ที่ต้องคอยดูแลคุณตูนต่อไปค่ะ
ในเรื่องของการวิ่งที่เขายังกลับไปสามารถวิ่งได้เหมือนถึงไหล่ถึงคออะไรอย่างนี้ได้
ค่ะ อันนี้อยู่ที่ผลการรักษาของเราในช่วงสองเดือนนี้นะคะถ้าทุกอย่างกลับมาปกติเนี่ย คิดว่าคุณตูนก็จะกลับมามีกิจกรรมทุกอย่างได้ตามปกตินะคะเช่นกันคือ ท่าที่เราห้ามมากๆคือการโยกคอเยอะๆนะคะพวกนี้ที่เราไม่อยากให้มีการบิดคอแม้กระทั่ง ในปัจจุบันเนี่ยจะเห็นไหมคะเด็กๆปัจจุบันเดี๋ยวนี้ก้มก้มศีรษะเยอะดู iPad ดูโทรศัพท์ดูทั้งวันท่านี้ก็เป็นท่าที่เราไม่อยากให้ทำด้วยนะคะอะไรที่มีการก้มมากๆบ่อยๆเงยมากๆบ่อยๆนะคะแต่ถ้าอยู่ในท่าที่ ไม่ได้ extreme หรือว่าเป็นมากหรือนานขนาดนั้นเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่แพทย์ยอมรับได้ที่จะให้คุณตูนใช้ชีวิตตามปกติค่ะ
แสดงว่าในในหนึ่งถึงสองเดือนนี้คือพี่ตูนไม่สามารถเอ่อไปเล่นคอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างงี้คือไม่ควรเลยใช่ไหมคะ
สภาพจิต
ขอรอดูสองอาทิตย์นี้ก่อนได้ไหมคะ ถ้าสองอาทิตย์นี้ตอบสนองดีเนี่ยหลังจากสองอาทิตย์แล้วเนี่ย งานคอนเสิร์ตเบาๆ
อะคูสติก
ประมาณนั้นเบาๆน่าจะพอได้แต่ไม่ไม่สามารถโยกศีรษะได้เยอะนะคะ
อาการแบบนี้สามารถรักษาหายได้ไหมครับ
แบบขาดหายขาดอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่ามันจะต้องเรื้อรังไปถึงอายุเยอะๆเลยไหมครับหรือว่ายังไง
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวให้คุณหมอประวินอธิบายเพิ่มเติมนะคะ
จริงๆส่วนหนึ่งของของโรคหมอน กระดูกต้นคอที่ไปเบียดโดนเส้นประสาทนะครับก็ส่วนหนึ่งเกิดจากความเสื่อม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอายุเพิ่มขึ้นมันก็มีความเสื่อมโดยธรรมชาติทุกๆคนมีโอกาสเป็นได้อยู่แล้ว นะครับครับผม
เท่าที่คุยกับอ่าพี่ตูนนะคะสภาพจิตใจเขาโอเคไหมคะเขาพร้อมสู้พร้อมฟังพร้อมอะไรอย่างเงี้ย
เขาดื้อไหมครับ
อ๋อ แน่นอนค่ะคุยกันทุกวันนะคะแล้วก็วันละหลายรอบนะคะคุณตูนกำลังใจดีมากค่ะนะคะ แล้วก็รู้สึกเป็นห่วง แฟนเพลงนะคะหลายๆท่านที่สัญญากันไว้ด้วยว่าก่อนปีใหม่เนี้ย จะมีงานคอนเสิร์ตอยู่หลายงาน คุณตูนดูจะเป็นห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองด้วยซ้ำส่วนเรื่องกำลังใจการรักษาดีเยี่ยมค่ะค่ะ
พี่ตูนมีกังวลอะไรเป็นพิเศษไหมครับเกี่ยวกับอาการป่วยครั้งนี้ครับ
กลัวว่าจะกลับมาไม่เหมือนเดิมมีบ้างนะคะ นะคะแต่เราก็ได้อธิบายทุกอย่างแล้วค่ะว่า โอกาสที่จะกลับมาเหมือนเดิมก็เกือบๆแล้วยกเว้นท่าที่มันมีความ extreme มากๆเนี่ยอาจจะให้เลี่ยงนะคะ กังวลเรื่องเสียงร้องกังวลเรื่อง จะเสียงร้องไม่เหมือนเดิมนะคะคือเรื่องเสียงร้องเนี่ยในฐานะตัวเองเป็นหมอหูคอจมูกนะคะดูแล พี่ตูนมานานแล้วนะคะ ก็บอกว่า ไม่ค่อยมีปัญหาค่ะไม่ไม่มีปัญหาค่ะเรื่องเรื่องเรื่องหมายถึงว่าน้ำเสียงนะคะแต่ท่าทางที่เปลี่ยนไป บางอย่างอาจจะสไตล์ต้องเปลี่ยนไปนิดนึงแค่นั้นเอง
อืมแต่คือพี่ตูนยอมรับได้ใช่ไหมครับ
ยอมรับได้ค่ะ
ถ้ากลับไปวิ่งนี่ไม่น่าจะมีปัญหาใช่ไหมคะ
ค่ะอาจารย์
จะมีปัญหาไหมคะเพราะว่าพี่ตูนค่อนข้างที่จะวิ่งยาววิ่งเยอะมากๆ
จะ อาจจะต้องรอดูผล การรักษาประมาณสองอาทิตย์ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าตอบสนองดีนะครับต่อการรักษาด้วยการไม่ผ่าตัดนะครับจนกระทั่ง ได้มีระยะเวลาพักฟื้นนะครับประมาณสองเดือนแล้วอาการทุกอย่างดีนะครับก็สามารถที่จะกลับไปวิ่งซึ่งซึ่งเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้อยู่ในท่า extreme นะครับได้นะครับตามปกติครับ
ลักษณะกายภาพตอนนี้ของพี่ตูนนะคะก็คือที่บอกว่ามือชาข้างซ้ายใช่ไหมคะเป็นยังไงคะคือมันขยับไม่ได้เลยหรือว่ายังไงลักษณะ
ขยับได้ครับแต่ว่าอ่อนแรงลงครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
จับได้น้อย
กำกับเหยียดอ่อนแรงลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ่า
โอเค
คุณหมอมี
ในฐานะทีมแพทย์อยากบอกอะไรกับแฟนๆพี่ตูนไหมครับ ที่แบบเป็นห่วงอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ทราบว่าทุกทุกคนเป็นห่วงนะคะ ก็ขอให้มั่นใจนะคะ ว่าทางเราเนี่ยทางทีมแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเนี่ย จะดูแลพี่ตูนให้ดีที่สุด เท่าที่เทคโนโลยีในโลกนี้มีนะคะต้องใช้คำนี้นะคะ ทางทีมแพทย์เนี่ย คิดว่า ทุกอย่างเนี่ยมันไปตามขั้นตอนอยู่แล้วเรามีขั้นตอนของเราอยู่ วิธีนี้ครบสองสัปดาห์เป็นไปแบบไหนก็จะมีขั้นตอนต่อไปนะคะทางอาจารย์ทิพชาติซึ่งเป็นผู้อำนวยการกองเนี่ยก็มีความมั่นใจมากนะคะว่าจะดูแลคุณตูนได้นะคะให้ดีที่สุดนะคะก็ขอให้ทุกท่าน คลายกังวลไประดับหนึ่งก่อนนะคะคาดว่าโรคนี้หลายๆคนก็คงรู้สึกว่าเป็นโรคที่ น่ากังวลทีเดียวเพราะเพราะมือชาแล้วก็ไม่มีแรงนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่เราเจอบ่อยๆนะคะในในเคสหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะเมื่อการรักษาได้ผลเนี่ย ทั้งส่วนการชาและการขยับก็จะกลับมา ปกติค่ะนะคะในกรณีที่ตอบสนองต่อการรักษาในเบื้องต้นสองอาทิตย์นี้นะคะ
คือหลังจากนี้ตอนรักษาช่วงสองอาทิตย์นี้หลังจากนี้จะมีการชี้แจงหรือว่าแถลงออกมาถึงผลการรักษา
ค่ะ อันนี้ถ้ามีอะไรที่มีการ เปลี่ยนแปลงนะคะแล้วทางสื่อมวลชนยังให้ความสนใจอยู่ก็สามารถ ที่จะนัดเข้ามา สอบถามได้นะคะ ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยืนสามคนยืนยืน
ต้องใส่แมสนะครับ ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ครับ
เอออยากอยากให้ใส่แมสเปล่าคะหรือไม่ต้อง
ตอนแรกยังไม่ต้องก็ได้ค่ะแล้วก็ถ่ายรูปใส่